ครับสวัสดีครับพี่น้อง เกษตรวิถีบูรพา Channel มาแล้วนะครับ อ่ามื้อนี้ออกมาไฮ่มานานะครับ ก็บ่อยากสิโซ่หน้าโซ่เขาดอกมันขี้ร้ายนะครับมีแต่หญ้าพอดีก็ ปีนี้ก็รู้สึกว่าเขานี่ก็ สิแล้งนะครับ แต่ว่ามื้อนี้บ่ได้มาเว้าเรื่องข้าวเรื่องนานะครับ อ่าเดี๋ยวผม สิมาเว้าเรื่อง ภาคต่อจาก น้ำด่างจาก ขี้เถ้านะครับ เดี๋ยวมื้อนี้ผมสิมาลองเบิ่งนะครับ อ่าเอามาใส่ในการเกษตรอันนี้คือการทดลองนะครับเด้อ อ่า ยังบ่ทันได้เคยได้ใส่จริง แล้วก็บ่ได้ใส่ในรูปแปลงใหญ่อันนี้สิลองมาทดลองใส่เบิ่ง ที่ผมว่านั่นนะครับมันใส่ เกี่ยวกับการป้องกันควบคุมและกำจัด แมลง เพลี้ย นะครับต่างๆในพืชนะครับ เดี๋ยวมื้อนี้ผมสิมาทดลองพาพี่น้องเฮาทดลองเบิ่งเอาไว้ถ้าเบิ่งเป็น งานศึกษางานวิจัย ที่เพิ่นว่า มันแก้เกี่ยวกับเรื่องเนี่ย มันได้บ่ เดี๋ยวสิมาทดลองกัน ด้วย น้ำด่าง นะครับนี่ ที่ผมได้พกมานะที่พาพี่น้องเฮ็ดคลิปก่อนละ นี่นะครับ อันนี้ผมก็ ผสมแบบเจือจางมาแล้วนะครับ เครื่องต่อเครื่องละ น้ำด่างเครื่องหนึ่งกับ น้ำธรรมดาเครื่องหนึ่งนะครับ ในขวดสเปรย์นี่ฟอกกี้นี่ เพื่อสิไปสู่ แปลงใหญ่ต่อไป มาทดลองให้เบิ่งนะครับ เอามาใส่อิหยังเตี้ย พอดีผมขี่ผ่านมานี่ละมาเบิ่งหน้าก็เลยมาเห็น เพลี้ยแป้ง นะครับ อยู่กับ ฝัก ต้นฝางฝางอีกแล้วนะครับ <laughs> งานนี้มีแต่ฝางนะครับพอดีเห็นเพิ่นเกาะอยู่นะครับเดี๋ยวสิพาพี่น้องเข้ามาเบิ่งนะครับว่ามันเป็นจังใดแล้วก็สิทดลองไปพร้อมกัน ได้ผลบ่ได้ผลจังใด เดี๋ยวฮู้กันไปครับ อ่าเจอแล้วนะครับ นี่ละคือเป้าหมายนะครับงาน ที่สิมาลองเบิ่งพี่น้อง นี่คือเพลี้ยนะครับนี่เพลี้ยเพลี้ย เพลี้ยแป้งนะครับ มันเกิดจากหยังเตี้ยอยู่ดีๆเพิ่นบ่ได้บินมาเด้ นะฮะ มดนี่แหละครับ บ่ว่าสิพืชตัวใดก็แล้วแต่เป็นบักบวบบักแตงบักผลหมากรากไม้ลำไยบักม่วงต่างๆนะครับ คันบ่เป็นมดแดงกับมดดำหมู่นี่ล่ะ เพิ่นสิคาบนะครับคาบไข่เพลี้ยแป้งนี่ล่ะอ่า เอามาวางไว้มดเพิ่นสิอาศัยน้ำตาลนะครับจากเพลี้ยแป้งเนี่ย เพิ่นกินแล้วเพิ่นก็สิขี้ ล่นลงไปนะครับ อ่าเพราะว่าขี้เหี่ยวของเพลี้ยเนี่ยมันสิ คล้ายๆว่ามันสิหวานนะครับคล้ายๆว่า มีน้ำตาลอหย่างสักอย่างนี่ล่ะ อ่าซึ่งมดเพิ่นก็ล่อล่อกินตัวนี้ล่ะ จากการย่อยของเพลี้ยแป้งนะครับ เราสังเกต อีกอย่างหนึ่งนะครับคันเพลี้ยแป้งคันเพิ่นได้กินเพิ่นได้ขี้ลงไปแล้วนะครับเคยเห็นบ่บักม่วงนะครับ ก้นเพิ่นสีดำๆใบสีดำๆนั่นน่ะ อ่าเป็นคราบดำอยู่กับใบกับหน่วยนะครับบ่ว่าสิเป็นผลไม้หรือว่าพืชต่างๆนี่แหละครับเกิดจากตัวนี้ละ เพลี้ยแป้งตัวนี้ละเพิ่นกินแล้วเพิ่นก็ขี้ อ่าก็ย่อยลงไปติดตามใบตามต้นตาม หมากไม้ต่างๆมันก็เลยเป็นคราบดำเป็นล่านั่นนะครับ ก็เฮ็ดให้ผลผลิตเสียหายบ่งามอันนี้คือสาเหตุ นะครับการเกิดราดำนะครับ กับต้นไม้ ผลไม้ ตัวนี้คือตัวนำพา ตัวนี้คือตัวก่อเหตุเนี่ยขาวๆเราเป็นหยังยาต่างๆมาสีดนะครับเดี๋ยวผมขออธิบายนิดนึงนะครับ มันคือบ่ตายคือบ่ค่อยได้ผล เนื่องจากพวกเพลี้ยรอบโตเพิ่นเนี่ย มันสิมีคล้ายๆโตหุ่ม หุ่ม คันสีดยาโตใดนี่มาถือกได้มันก็บ่ติดนะครับ บ่ติดมันก็บ่ตาย นะครับนี่คือสาเหตุเป็นหยังคือสีดแล้วมันคือบ่ตายนะครับ เพราะว่ารอบโตเพิ่นเนี่ย สิมีแป้งมีตัวมันๆอยู่เป็นสเปรย์เป็นน้ำเป็นไดสีดมาถือกมันก็บ่จับมันบ่ถือก มันก็เลยบ่ตาย เพิ่นก็เลยใส่ตัว อันนึงก็คือ สารจับใบนี่ คันบ่มีพี่น้องเฮาก็ใส่ยาอิหยังก็ เป็นแฟบน้ำสบู่ซันไล นี่ได้นะครับผสม มันสิซอยมาจับ กับตัวนี้แล้วมันสิคอยซึมเข้าไปใน โตนี่โตขาวๆโตที่มันจับหุ่มกับ โตเพลี้ยอยู่นี่ได้นะครับ สำหรับน้ำด่างก็คือกันนะครับ คันพี่น้องล่องเบิงล่องจับเบิงใบเบิงนะครับ จากน้ำขี้เถ้านี่แหละที่เฮ็ดแล้วนี่นะครับ เพิ่นสิมีลักษณะลื่นๆมึนๆนะครับ คล้ายๆว่า ไอ้ถูสบู่อันแล้วก็ ถูสบู่อาบน้ำฝนนะ นั่นแหละมันสิล้างคล้ายๆบ่หล่อนยังไงมันสิมึนๆม่อนๆดอก อันนี้ก็คุณสมบัติเพิ่นก็สิคือกันนะครับน้ำด่าง คันเพิ่นมึนๆมันๆเสร็จแล้วนี่ปุ๊บคันสีดเข้ามานี่เพิ่นสิมาเกาะมายึด กับโตเพลี้ยเนี่ยแล้วเพิ่นสิค่อยแทรกซึมเข้าไปได้ นั่นล่ะบัดนี้ล่ะเพลี้ยเพิ่นยังสิตายเพิ่นยังสิหายไปซั่นเด้ อันนี้คือหลักเนาะ เอาเดี๋ยวบัดนี้เดี๋ยว มาทดลองไปพร้อมกันเลยอันนี้คือหลักวิทยาศาสตร์ไปเลยเด้พี่น้อง ได้ผลบ่ได้ผลเพิ่นสิตั๋วบ่ตั๋วเดี๋ยวฮู้กัน ด้วย น้ำด่าง อ่าเดี๋ยวผมสีด สีดไว้เนาะเดี๋ยว เห็นผลบ่ไปเห็นผลเดี๋ยวมาติดตาม มื้อหน้าก็แล้วกันเดี๋ยวมื้อนี้ผมสิสีด ไว้เบิ่งซะก่อนแล้วสิมาเบิ่งผลของเพิ่น ว่ามันสิได้ผลมากหน่อยเพียงใด เพิ่นสิตั๋วบ่ อ่า อ่า นี่โอ้ พี่น้องเอา เอาเลยเนาะ ว่ามันสิไล่ได้แท้บ่ อันนี้ไม่ไหม้เด้อพี่น้องจำไว้นี่นี่มุกข้างล่างนี่ อ่า อันนี้คืองานทดลองงานวิจัย ไปนำกัน งานวิจัยไทบ้านครับ อ่าเดี๋ยว เดี๋ยวก็ฮู้นะครับ ครับ เป็นไงพี่น้องเดี๋ยว จังไหนเดี๋ยวมาติดตาม ความคืบหน้ากันแล้วกัน ผมก็ยังบ่ทันเชื่อดอกก็อย่าสิฟ้าวสิเชื่อผม อันนี้ทดลองงานวิจัยไทบ้านไปนำกัน เดี๋ยวสิเป็นจังใดเดี๋ยวสิมา อัปเดตให้เบิ่งมื้อหน้านะครับ สำหรับน้ำด่างจากขี้เถ้า กำจัดเพลี้ย ฝากพี่ฝากน้องเฮาไว้เท่านี้นะครับ ลาไปก่อนเดี๋ยวคลิปหน้าสิเป็นหยังกะรอติดตามกันแล้วกันสำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ